หรือนางเงือกคะอยากเป็นนางเงือกค่ะเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ อยากว่ายน้ำแบบแบบหายใจในน้ำได้แล้วก็ไม่มีวันแบบจมน้ำอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า เคยพยายามเรียนว่ายน้ำแล้วจมน้ำตลอดเลยมันทรมานมากแบบเรียนไม่ไหว
เป็นอควาแมนเหรอ
เป็นแอเรียลเขาจะให้เขาเป็นอควาแมนได้ไงเขาเป็นผู้หญิง
เขาบอกจริงเปิดมาเจอผู้ชายบ้วนใส่แก้วงงโอ้โทษทีครับโทษทีโทษที
น้องแต่ว่าอย่าดุน้องเลยนะคะน้องอาจจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เพราะน้องชอบเอ้ย มีใครอยากให้อยากให้ตีน้องไหมคะอยากให้ตีน้องคอมเมนต์มาได้เลยค่ะเดี๋ยวจะตีให้ค่ะทุกคน เป็นเด็กอ้วนเนี่ยยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุเนี่ย ใครอยากรู้ว่าทำไมเราชอบเรียกก๊อตว่าเด็กอ้วนนะคะเข้าไปดูใน ไอ จี ก๊อตได้ค่ะก๊อตจะลงรูป
เขาบอกบายบาย
ก็จะลงรูปตอนวันเด็กไว้นะคะทุกคน เขาบอกตีหนักๆเลยค่ะ นี่ตีก๊อตกดหนึ่งตีก๊อตพิมพ์หนึ่งเลยนะคะ เขาบอกว่าให้จุ๊บเหม่งเลยก๊อตไม่มีเหม่งค่ะก๊อตหัวหน้าผากแคบมากค่ะทุกคน หน้าตาเหมือนกันเลยค่ะ กดหนึ่งกดสองกดหนึ่งกดสองมาเต็มเลย
ไม่รู้บอกว่า
ให้ตีก๊อตกดหนึ่ง กดสองอุ้ยหนึ่ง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 มาเต็มเลย
อะไรลองตี อ่ะลองตีสิอ่ะลองตีสิ อย่าลืมกดที่ตะกร้านะครับทุกคนก่อนที่จะตี
ก่อนที่จะให้กดหนึ่งกดสองกดที่ตะกร้าก่อนนะคะทุกคน
อ่ะ อ่ะ
เอาแล้วนะ
ลุย
อ่ะเอียงข้างให้ทุกคนเห็นชัดๆ
อ่ะ
เออต้องยกหัวไหมหนึ่งสองสาม โอ้ยเล่นไม่เนียนเลยอ่ะ
เอ้าให้ตีแขนไม่ได้ให้ตีหัว
เล่นไม่เนียนเลยอ่ะไม่เล่นด้วยละ
ตีหัวตีแขนไม่ได้ให้ตีหัว
ไม่เอาแล้วไม่เนียนเลยไม่เนียนเลย
อ่ะ
ทำการแสดงไม่ได้เลย
อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
เมื่อกี้มันมองไม่เห็นนะ
เอาแล้วนะคะทุกคนหันข้าง
เออ
หนึ่งสอง
โอ้ เป็นไงละครว่าโอ้ยโอ้ยละครปะ
คอหักยัง
โอ้ย
ยังยังยัง
โอ้ย ละครปะ
ละคร
ละครต้องเป็น
เขาบอกว่าจมูกสวยมาก
โอ้ ทำบ้าอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยฮะละคร
จมูกสวยมากไม่ไม่ใช่ทำบ้าต้องบอกว่าคุณทำอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ก็ตบหัวนะสิ
นี่ทำอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ก็ตบหัวนายนะสิ เขาบอกว่าเลือดอาบเบย มีคนบอกว่าน้ำเน่า โอ้ยหยุดหยุดคายลงไปได้แล้ว
เฮ้ย ฝนตกเหรอ
ไม่ใช่เสียงตัวพัดลมเสียงพัดลม
อ๋อ
เสียงพัดลมแรง เพราะตรงนู้นมีคนที่เป็นวัยทองอยู่นะคะก็จะมีอาการเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเหงื่อแตกง่ายก็เลยต้องเปิดพัดลมจ่อไว้ค่ะ ถ้าใครสงสัยนะคะว่าวันนี้เรามาไลฟ์อะไรแล้วในตะกร้าเราคืออะไรกล่องสีชมพูนี้คือนี่ค่ะชาดีท็อกค่ะหนูว่าดื่มก่อนนอนทุกวันเพราะรู้สึกว่าการที่เราดีท็อกลำไส้หรืออย่างน้อยควรอาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งนะคะเพราะว่ามันช่วยให้เราอ่ะมีระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นและการที่มีระบบขับถ่ายที่ดีมันช่วยในหลายๆเรื่องมากๆค่ะใครต้องการแบบอยากรู้รายละเอียดแบบละเอียดมากๆนะคะสามารถกดที่ลิงก์โปรไฟล์ขอข้อมูลได้ค่ะ และที่สำคัญเลยก็คือถ้าสาวๆนะคะเวลาที่เรากินหนักๆอ่ะแล้วเราแบบเหมือนไม่ขับถ่ายออกแล้วมันตกค้างในลำไส้เรานานมันจะมีการดูดซึมกลับเยอะมันทำให้เป็นสาเหตุของการที่เราอ้วนขึ้นแต่ถ้าเรากินเยอะๆแล้วเราสามารถแบบดีท็อกหรือขับถ่ายออกไปได้ ไวๆนะคะมันก็จะทำให้เราแบบ ลดการที่เราจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ สะสมดูดสารอาหารมากเกินไปแล้วก็จะไม่อ้วน
นี่ไงเห็นปะ นี่ครับฟังขนาดนี้แล้วฮะรออะไรครับวันนี้ส่วนลดเยอะด้วย กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับผมมีสองขนาดให้ทุกคนได้ลองกันสิบสองกับสามสิบ
กดได้เลยนะคะ
สิบสองกินได้สิบสองวันสิบ สามสิบกินได้สามสิบวันก็คือสิบสองซองสามสิบสองกดที่ตะกร้าได้ใช่ครับโดนปิดกั้นบ่อยมากเลยฮะยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะฮะ ทุกคน
สลับกันแหละเมื่อกี้ของเขาก็โดนก็เดี๋ยวค่อยปิดใหม่รอแป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปิดใหม่ เรารู้แล้วเรารู้แล้วเดี๋ยวนี้ TikTok มัน มันโหดมันโหด ต้องลองนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลองเลยนะครับ
ใช่ค่ะหอมมากเขาบอกว่าอยากให้เราเรื่องผีนี่แสดงว่ามาดูเราทุกวันแน่เลย
ไหนใครใครใครที่เป็น เอฟ ซี พวกเราสองคนนั่งดูเราทุกวันบ้างไหนยกมือขึ้นสิ
นี่เขาบอกเลยระบบขับถ่ายดีแล้วจะสวยถูกค่ะทุกคนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อ่าใช่ครับ Beauty from Inside Out ครับทุกคน
เรื่องผิวพรรณหรือเรื่องรูปร่างนะคะมันมาจากเรื่องระบบขับถ่ายหรือถ้าไปสังเกตดูดีนะคะว่าระบบขับถ่ายเนี่ยมันสำคัญต่อร่างกายเรามากๆนะคะ
ใช่ครับทุกคน
ถ้าวันไหนเราไม่ได้เข้าห้องน้ำเราไม่ถ่ายเนี่ยเราก็จะเริ่มผะอืดผะอมแบบมึนหัวอึดอัดหลายๆวันสะสม
นี่
ใช่ค่ะทุกคน
ยังมีตะกร้าอยู่นะครับทุกคน <laughs> เขาบอกไม่เห็นมีตะกร้าตะกร้าปักอยู่ด้านล่างละ
ตะกร้าปักปักปักอยู่ตรงนี้
เข้าไปที่ร้านค้าด้านล่างเลยครับทุกคนกดไปที่
ไม่ของเขาจะเห็นเป็นสีเหลืองๆ
อ๋อเออด้านล่างครับด้านล่างมันจะมันจะมันจะเป็นตะกร้าครับทุกคนกดเข้าไปเลยครับ
เป็นเป็นรูปตะกร้าจิ๋วๆด้านซ้ายนะคะ
ใช่กดเข้าไปเลยได้เลยนะฮะทุกคนวันนี้ส่วนลดเยอะมากๆนะครับกดเข้าไปเลยครับทุกคนลุยครับ
คือจากราคาเต็มของเราค่ะแต่วันนี้ TikTok เขามีโค้ดคูปองส่วนลดให้เพ่ราะฉะนั้นมันจะถูกมากๆค่ะใครที่สนใจอยากลอง
ใช
ลองได้เลยนะคะ
ใช่ครับส่วนลดเยอะมากนะครับทุกคนต้องลองแล้วนะครับนี่ไงคนกลับมาแล้วอยู่ดูดิเราพูดน้อยละ
อ๋อ
พอเราไปหันไป
ไม่เกี่ยวป่ะมันก็เข้าเสียงเขาเข้าอยู่ดีแล้วพูดตรงนี้มันก็เข้าตรงยูคิดไปเองอ่ะ
หรอไม่รู้เลยอ่ะ
เขากะแป๊บหนึ่งป่ะขอกะคนนี้ห้านาทีไปให้อีกคนนึงจะได้สลับสลับสลับ ทุกคนจะได้เห็นเหมือนกันไง กะ
ทุกคนแต่ว่าในช่องทางการติดตามของพวกเราอ่ะมีมีสองช่องทางนะทุกคนแต่เราพูดชื่อแอปไม่ได้เป็นแอป อ่าแอป
ที่เขาบอกดูไลฟ์เขาไม่พอเขาไปเล่นดูคลิปย้อนหลังหมดเลย
อ่าเผื่ออยากไปติดตามพวกเราอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
กดตรงตะกร้า
จีเอ็กเอ็กซ์ โอ ดี นะครับของยูชื่ออะไร
R I C H Y ค่ะ
ครับผมเอ้ย
O R N A T E ค่ะ
อ่า Richie Ornate กับ จี เอ็กซ์ โอ ดี นะครับอีกช่องทางหนึ่ง
ไปติดตามได้นะครับ
เป็นแอปที่ไว้ลงรูปนะฮะเราพูดแชร์ไม่ได้เดี๋ยวปลิวนะครับไปติดตามพวกเราทางนั้นได้ช่องทางเราก็จะลงรูปสวยๆลงงานต่างๆผลงานต่างๆเข้าติดตามตรงนั้นได้เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยเขาเข้ามาดูแล้วเขาก็รู้จักเราจากในนี้เราก็เลยอยากจะบอกช่องทางเพิ่มเพื่อให้ไปติดตามเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งหรือว่ากดที่หน้าโปรไฟล์ของเราก็จะมีลิงก์ให้ไปติดตามอีกช่องทางหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับจี เอ็กซ์ เอ็กซ์ โอ ดี นะครับ search ดูนะครับส่วนอันหนึ่งก็คือ จี เอ็กซ์ โอ ดี หกห้า นะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ทำไมหน้าตาคล้ายกันเลยครับเป็น เนื้อคู่กันค่ะ
ไอ้ เขาถาม
<laughs> ฮะ
เขาถามว่าอืมไม่ทันละหนึ่งไซส์เล็กนะครับมีสิบสองไซส์ใหญ่มีสามสิบซึ่งแต่ละซองกินได้หนึ่งวันนะฮะช่วงแนะนำก็คือเป็นช่วงเช้าเอ้ยไม่ใช่ก่อนนอนอ่านี่ยูโชว์ให้เขาดูซิว่ามันเป็นยังไงเวลาชงออกมาแล้ว
เที่ยงก่อนนอน ของหนูแช่ทิ้งไว้นานมากจะสีเข้มมากๆค่ะแต่ถ้าแช่แป๊บเดียวมันก็จะเป็นสีสี
ใช่ ใช่ยิ่งแช่นานมันก็จะยิ่งเข้มข้นเออ
เข้มข้นก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆเลยค่ะหนูว่าหนูต้องดื่มแล้วแหละหนูแช่นานเกินไปละ
ใช่ ใช่ครับ หน้าเหมือนดาราเลยครับแต่คงไม่ใช่หรอกอ๋อใช่ครับพวกเราเป็นพวกหน้าตาดีเฉยๆฮะ ทุกคนทุกคนไปติดตามเราอีกช่องทางเลยนะ จี เอ็กซ์ โอ ดี กับ R I C H Y O R A N A T Richie Ornate เรื่อยเลยทุกคน หลายคนเพิ่ง
ตัวเองตอนอยู่ชอบอยู่กับตัวเองหรือชอบอยู่กับเธอ อ๋ออยู่กับเธอแล้วแต่ทำตัวเหมือนอยู่กับตัวเองเหรอคะอยู่คนเดียวเหรอ
คืออะไรเหรอ
พี่ก็ทำบ่อยนะ
เฮ้ยเกี่ยวอะไรไม่เคยทำอะไรทั้งนั้นแหละอย่าอย่า
เฮ้ย ไม่เคยทำอะไรจากกันแหละ
ทำเป็นพูดไปฟ้องเขาอีก
ครับฟ้องเพื่อฟ้องไม่มีใครฟ้องหรอกผู้หญิงทุกคนก็คง เหมือนกันหมดแหละทั้งโลก
ว่า
ต้องการคนใส่ใจสนใจแล้วก็
โอ้เราเนี่ยพูด พูดไปเรื่อย พูดเก่งจริงเลยเดี๋ยวนี้พอพูดเก่งก็พูดไม่หยุด ดีแล้วดีแล้วค่ะเป็นคนเก่งดีแล้วอ่ะพูดต่อสิ
อืม
พูดต่อสิ
อ๋อชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ ชอบตัวเองอะเหรอคะแบบพูดว่าเขาชอบตัวเองเงี้ยเหรอคะ
ไม่เป็นชื่อเพลงหรือเปล่าไหนลองกดสิ
ลองสิลองสิ
อ๋อ นี่เหรอ
อ๋อเพลงของพี่บิวกินนะคะ โอ้ยเราเราลืมต่อหน้ากล้อง
เหมือนเราบ้วนน้ำแข็งลงเลย
ไม่เหมือนอยู่ที่บ้านอะเหมือนอยู่กับแม่ขนาดอยู่กับ